ครับตลาดห้านาทีก็ไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ขายเพียงห้านาทีเท่านั้นตลาดห้านาที อยู่ตรงบริเวณลูกชิ้นยืนกินนะครับที่หน้าสถานีรถไฟ บุรีรัมย์นะ
แป๊บเดียวเอง
อันนี้คือ ลูกชิ้นยืนกินนะครับแม่ค้าก็ใจดีใจดีเห็นไหม
ที่ราชบุรีตอนนี้แพงมาก
นะครับ
ผักโลละก็ก็ไม่ถูกนะคะ
อ๋อครับ
น่าจะพอกัน
เป็นไงของอร่อยไหม ลูกชิ้นยืนกินครับ
มาจากราชบุรีเหรอ
ครับ ครับวันนี้นี่คือบรรยากาศครับลูกชิ้นยืนกินนะครับพ่อค้าแม่ขายก็จะ เสียบลูกชิ้นไว้นะครับ จิตใจดีมากๆเลยครับ ลูกชิ้นยืนกิน ครับ ครับทุกคนก็จะมาหลั่งไหลกันเข้ามาครับซื้อเป็นของฝาก นะครับลูกชิ้นยืนกิน <laughs> นะครับ ฝ่ายอยู่ด้านหลังก็จะเสียบกันนะครับลูกชิ้นยืนกินลูกชิ้นยายพา อยู่ที่บุรีรัมย์นะอันนี้ชุดละหนึ่งร้อยบาทนะ ด้านนี้ก็จะ ครับ ครับเป็นร้านนะครับร้านเจนก กอกนะครับลูกชิ้นยืนกิน ครับบริเวณด้านนี้ก็มีทั้งชาวต่างชาตินะครับชาวไทยก็จะคิดตังค์ เป็นลูกชิ้นยืนกินนะครับ นี่ก็จะทอดไปด้วยนะ ลูกชิ้นยืนกินขายหมดทุกวันไหมครับ
ทุกวัน
เปิดเปิดบริการทุกวันใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่มีวันหยุด
อ๋ออ๋อนี่คือเป็นชื่อแต่ละร้านเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อ นั่งกินไม่ได้ใช่ไหมครับต้องยืน
ใช่ค่ะเพราะเป็นลูกชิ้นยืนกิน
อ๋อ
ห้ามนั่งกินค่ะเดี๋ยวมันจะติด
<laughs> แม่ค้าใจดีมากๆครับอันนี้ชื่อร้านอะไรครับตอนนี้
แชมป์ลูกชิ้นยืนกิน
อ๋อแล้วในชนะเลิศอันดับหนึ่งสองปีซ้อนด้วยนะครับตรงนี้นะ ผมมาจากราชบุรีก็เลยยังไม่เคยก็เลยมามาซื้อ ดู ครับ ครับอันนี้คือลูกชิ้นยืนกินครับ บริเวณด้านนี้ด้วยครับป้าแต่ลูกชิ้นยืนกินครับชุดใหญ่หนึ่งร้อยบาทชุดเล็กหกสิบบาทครับ ลูกชิ้นยืนกินนะครับ ครับ ยืนกินอันนี้คือลูกสาว ลูกสาวยืมกินนะครับ ลูกสาวยืม
บอกแล้วให้เที่ยวตลาดก่อน หมดเลย ระวัง
แต่เขาซื้อมาที่ไม่ไหว
ลูกชิ้นยืนกิน
กินกรอบร้อนๆจะอร่อย
อันนี้นี่ลูกลูกโป่งใช่ไหมเนี่ย ลูกใหญ่เริ่มเทิมเลยครับลูกชิ้นยืนกิน ครับสำหรับที่นี้ก็คงจะลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์และติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจศน.จิ๊บก้าวเดินต่อไปด้วยนะครับ ลาท่านผู้ชมไปก่อนจบที่ลูกชิ้นยืนกินนะครับ อยู่ข้างสถานีรถไฟบุรีรัมย์นั่นเองลูกชิ้นยืนกิน
เข้าห้องน้ำ น้องก็จะไปเข้าห้องน้ำเหมือนกัน